สวัสดีครับ วันนี้รายการอยากไปต้องได้ไปสไตล์พี่บ๊อบ ภูมิใจเสนอ ร้านกาแฟที่คนมาลำปางต้องโดน ไฉไลบ้านกาแฟ เป็นร้านกาแฟ open air บรรยากาศในร้านก็สบายๆนะครับ ใช้เป็นที่ทำงาน ใช้เป็นที่นั่งคุยกัน ที่สังสรรค์ เดินทางง่าย เหมาะสำหรับการมาเป็นครอบครัวนะครับ แล้วก็มากับเพื่อนฝูง ปลอดภัยสไตล์ New Normal มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลย เหมาะสำหรับสาวๆ ที่มองหามุมสวยๆนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ใครมาลำปางต้องเช็คอินกันนะครับ เอ่อ เมนูอาหารที่นี่ก็หลากหลายมากเลยนะครับ ส่วนตัวผมเองจะใช้ร้านเนี่ยเป็นสถานที่ในการรับแขกบ้านแขกเมือง สำหรับคนที่มาเที่ยวลำปางในช่วงนี้นะครับ มองหาร้านกาแฟดีๆ สักร้าน ร้านนี้เป็นร้านที่ผมแนะนำว่าแล้วคุณจะไม่เสียใจ ข้อคิดในการเดินทางของผมในวันนี้ก็คือ ถ้าคุณไม่รู้ว่าวันสุดท้ายของคุณจะมาถึงเมื่อไหร่ จงลงมือทำในสิ่งที่คุณนิยามว่าคุ้มค่าสำหรับคุณ เดี๋ยวนี้ ขอบคุณและติดตามต่อนะครับ